Hi ไปแล้วไปแล้ว Hi
เซลีน่า ตอน ลินเดอร์บอกเน้นหน้าเซลีน่าบอกเซลีน่า
ชวนน้องสิน้องจะไปไหมถามน้องเลย
มีฟลามิงโก้ด้วยลินเดอร์
ดูนะคะ ต้อง
อันนี้ไว้ตรงนี้นะคะ
โอ้ บอกน้องเหรอเอาบอกน้อง
สวัสดีค่ะ
ไปไหนลูกลินเดอร์ไปไหนคะลินเดอร์ ลินเดอร์
เคยรับ
หลุดนักเรียนสิ่งเหรอ ลินเดอร์ไปไหนคะอู้ดูทำหน้า ไปส่งพี่แก้มค่ะวันนี้มีนักเรียนน้อยมาด้วย นักเรียนน้อยจะไปส่งพี่แก้มค่ะ คนเพิ่งตื่นเนาะ ให้ดู คนน้อยๆนะเพิ่งตื่นเหรอดูทำหน้า bye bye ก่อนเร็ว สวัสดีค่ะด้วยสวัสดีค่ะด้วยโอ้ยดูว่าคนสวัสดีค่ะก็เป็นด้วยเว้ย หนูดูนกเหรอคะ โอ้ย เนี่ยนกบินไปนะ
สวัสดีค่ะ
เอาทำดีๆทำใหม่ยังไม่เห็นเลย เอาใส่กระเป๋าโอ้ยโอ้ย เอาแมสใส่กระเป๋า เอาแมสใส่กระเป๋า เอาแมสใส่กระเป๋าหนูทำไมไม่ใส่ที่แขนนะลูกมันจะได้ไม่หาย อ่ะ
ตรงนี้
โอเคอ่ะแล้วทำยังไง
สวัสดีค่ะ
โอเคหนูอยู่ที่ไหนคะบอกพี่ๆยายๆเลย
หนูอยู่ข้างนอก
หนูอยู่ข้างนอกหนูอยู่ที่สวนสัตว์ค่ะ ไหนไปดูเป็ดปะอุ้ยน่ะ จินเดอร์ เฮ้ยคนนั้นน่ะดูเป็ดเหรอกับพี่เหรอลูก เอ็นเท
ฮัลโหล
เจนิกา
มานี่ก่อน มาจ้า มามาเวสตี้ที่มัน อันฟาซา
เป็ดชอบให้คนมัดผมสวยหรือเปล่านะ เห็นรถผ่านไปตรงนู้นละเห็นเป็ดวิ่งลงมาดูเป็ด โอ้ยย่องไปหาเป็ด เจนี่นะ ไหนล่ะมายัง อุ้ยนี่ไงมาแล้วนี่ไง
ไหน
พี่แก้มเด็กเนี่ยก็ดูเด็ก
ฮะ Fish อุ้ย ตรงนี้หรอ
Papa, das ไปไหนแล้ว Daumen hoch mal ไปไหน
เดี๋ยวก็มา
รอบหนึ่งล่ะ
อ่ะฮะ
อีกรอบหนึ่ง
อ๋ออีกรอบนึงโอเคค่ะรอบเดียวนะคะ อีกรอบนึงนะคะว่าเดี๋ยวยังไม่อยากกลับ พามาดูสัตว์แต่ว่ามาแวะ สนามเด็กเล่นเนี่ยจะได้ดูทั่วไหมเนาะเนี่ยเนาะ ดู ไปแล้วนะ อะไรคะ
แต่ไปหน่อย
เป็ดนี่ไงเป็ดอยู่นี่ไง
โอ้
แม่จ๋าเป็ดไปไหนวะเด็ก เห็นยังเห็นเป็ดหรือยังคะ เป็ดกี่ตัวนับสิ
ไปไหน
ว่ายน้ำแล้วนะลงไปในน้ำแล้วนะเดี๋ยวก็ขึ้นมาไหนล่ะ หายไปแล้ว
หายแล้ว
ไปด้วยนะ
อยู่ไหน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  อยู่ไหน ตรงนั้น
ว้ายตรงนั้นนะคะ
ไปไหนแล้ว
โอ้ยตรงนั้นไงมาละ
หรือว่าว่ายน้ำอีก
หรือว่าว่ายน้ำอีกไหนล่ะว่ายน้ำมาตรงนี้แล้วนะ
ทำไมว่ายน้ำไม่ ตรงนี้
หืม
ว่ายน้ำแล้ว
ว่ายน้ำแล้ว อะไรเซลีน่า
ฮะ
Wo willst du hin, Selena?
Also im Ella.
Wilhelma Shop.
มันคืออะไรมันเป็นช็อปอะไร
ตุ๊กตาแก้วพวกนี้ไง ที่มีสัตว์
Wir wollen Tiere gucken.
Kuscheltiere meinst
Kuscheltiere.
แหมเรามีเยอะเต็มบ้านแล้วตุ๊กตาน่ะไม่เอาหรอก
Ich will die nicht mitnehmen.
โอ้ย
Ich will die doch gar nicht mit. Ich will die doch nur angucken.
โอเค จะไปดูเฉยๆนะ ไปดูข้างนอกนะไม่เข้าไปข้างในนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าแม่ไม่มีเงินนะ ไปดูเฉยๆ
ฮะอันนั้น
แม่ไม่มีเงิน เงินที่ไหนล่ะ
เอาเงิน
เงินที่ไหนล่ะ
เอาเนี่ย
เงินที่ไหนล่ะ แม่ไม่มีรอลินเดอร์โอ้ยคนนี้ตื่นแล้วเหรอคนนี้ล่ะ คนนี้ตื่นแล้วเหรอคะ
น้องไปใจไหม
น้องไปด้วยเหรอ
ชวนน้องสิ
ชวนน้องสิน้องจะไปไหม ถามน้องเลย
มีฟลามิงโก้ด้วยลินเดอร์
ถามดีๆ ถามพูดไทยกับน้องสิ
น้องไม่รู้
น้องไม่รู้
ต้องพูดภาษาไทย
พูดอะไร
คะ
นูบชี
นุปชีโอเค โอเค ดูสิมันมาอย่างใกล้เลย Hi Come Hi โอ้ไปแล้วไปแล้ว Hi Hi อุ้ยดูมันมาหยอกดูมันมาหยอก เอาแกอย่าไปยื่นของให้มันนะ ดูดิ ไปแล้ว
ไงบ้านมันอยู่นี่
นี่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่หนูไม่ต้องสวัสดีหรอกหนูสวัสดีบ่อยละ หนูอยากเป็นยูทูบเบอร์ไหมคะ
ค่ะ
หนูต้องพูดเพราะๆแล้วก็ทำคลิปดีๆ ให้พี่ๆ ยายๆ ป้าๆน้าๆ ทุกคนดูนะคะ
ค่ะ
ต้องทำคลิปทุกวันนะ
ค่ะ
หนูจะงอแงไม่อยากทำได้ไหมคะ ค่ะอย่างเดียวเลย แล้วหนูจะพูดอะไรให้พี่ๆฟังคะ เมื่อวานหนูไปไหนมา
Spielplatz เหรอ
เหรอคะ แล้วถ้าหนูไปโรงเรียนหนูต้องทำยังไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ ถ้าก่อนไปโรงเรียนก็ต้องสวัสดีค่ะใช่ไหมคะ แล้วพอแม่ไปรับกลับจากโรงเรียนก็ต้องทำยังไงอีกคะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อก็ต้องสวัสดีอีกเหรอคะ แล้วถ้าไปโรงเรียนจะงอแงไหมคะ
อ๋อ
เหรอ ไม่งอแงเหรอคะ แล้วจะตื่นแต่เช้าไหมคะ ตื่นแต่เช้าเหรอคะ อ๋อ แล้วหนูจะตื่นแต่เช้า แล้วตอนเย็นหนูจะรีบนอนเร็วๆไหมคะ
ค่ะ
เหรอคะ แล้วหนูจะไปไหนนะเป็นยูทูบเบอร์ต้องมาทำคลิปสิ จะไปไหนล่ะ
โอเคแล้วก็ทำอะไรตรงนั้น
แล้วก็ต้องทำอะไรอีกใช่ไหมน้องก็ต้องบอกว่า วันนี้หนูกินอะไร วันนี้หนูทำอะไร
สวัสดีค่ะ
ฮะ วันนี้หนูทำอะไรคะ
ชวบ
วันนี้หนูกินชวิปชวับ แล้วหนูทำอะไรอีกคะ
แล้วก็โคลา
แล้วโคลาด้วยเหรอทำไมถึงได้กินน้ำอัดลมคะวันนี้
ไม่รู้
เพราะว่าวันนี้มีน้องลินเดอร์มาหาหนูไงคะ มีแขกมาบ้านไง ไปแล้วนะ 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 หนูให้น้องเล่นอะไรลูกหนูบอกให้น้องเล่นอะไรคะ หนูบอกน้องอะไรเมื่อกี้แม่ไม่ได้ยินบอกน้องใหม่สิคะ
อันนี้ไว้ตรงนี้นะคะ
โอ้ บอกน้องเหรอเอาบอกน้องใหม่ เอาบอกน้องดีๆค่ะ
น้องจะไปเรื่อยๆช่วย
โอ้นั่นบอกน้องน้องพูดตามเหรอลูกน้องพูดไทยตามหนูเหรอคะ
ไว้ตรงนี้ช่วย ช่วยช่วย
น้องพูดเพราะๆสิลูกพูดเพราะๆกับน้อง แล้วเอาอะไรทาหน้าน่ะนะ
ครีม
ครีมอะไร
ครีมแตก
ครีมเด็ก อ๋อตรงนั้นเลยเหรอเอาให้น้องเล่นด้วยไหนเล่นยังไง ไหนลินเดอร์เล่นกับพี่แล้วไหนลินเดอร์ ลินเดอร์สวัสดีค่ะก่อนแล้ว สวัสดีค่ะก่อนแล้ว
ค่ะ
อ๋ออันนี้ขยับไปลูกอ่ะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะทำยกมือขึ้นสวัสดีค่ะด้วยเร็ว
ๆสวัสดีค่ะ
ๆฮะ
อันนี้ไว้ตรงนี้เฉยๆนะคะ
โอ้บอกน้องแบบนั้นเลยลูก
ช่วยช่วยช่วย
โอ้ยช่วยช่วยช่วย คนนี้นะให้เลี้ยงน้องให้เด็กแม่กินข้าวอยู่ให้เซลีน่าช่วยเลี้ยงน้องให้น้องน่ะไปมุดโต๊ะทำไมออกมา ไม่ยอมเขา มาน้องออกมาแล้ว น้องน่ะ เดี๋ยวหัวโป๊กก็ร้องอีกน่ะน่ะน่ะ สวัสดีค่ะก่อน โอ้ยเก่งจังเลยไหนทำสวยๆสิลูกยืนขึ้นลินเด้อ ลินเด้อ ยืนขึ้นยืนขึ้นแล้ว
ยิง
อย่า เอาบอกน้องยืนขึ้นค่ะ อ่ะยืนขึ้นค่ะโอ้ โอ้ ดูอะ ทำไมล่ะ
ดีว่า
ยิ้มสวยใส่กล้องก่อนยิ้มสวยใส่กล้องก่อนเลยอ่ะยิ้มสวยใส่ตรงนี้ ไหนดูสิ อู้ไหนหัวปกอะไรมาไหนดูไหนดูหัว ไหนดูสิไหนดูสิอุ้ยเอางอแงค่ะ ทำไมล่ะ ดูมาปีนดูมาปีน
มีจูบไปเสียตา
เออไหนอุ้มเหรอให้อุ้มเหรอ ให้อุ้มเหรอไหนนี่ดูตรงนี้ เอาไปหาป๊าป๊าไปหาป๊าป๊านะไปเดินหาป๊าป๊านะนะไปละ ไปหาพ่อกินหมูกระทะค่ะทุกคน อยากกินหมูกระทะ สิ้นเดือนมาก็ซ้ำอยากแท้ ตอนนี้กินหมดแล้ว ป๊าป๊าบอกว่ากินหมดแล้ว นี่ค่ะ บรรยากาศดีมาก
Nimm mal eten, ne? Eten ist op, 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 op.
หมูกระทะหมดแล้วค่ะ อิ่มไหมล่ะ
ไม่อิ่ม
พอดีเพื่อนมาหาค่ะทุกคน มาจากไหนคะคุณ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ คุณมาจากที่ไหนคะ
จากโคราชค่ะ
มาจากโคราช ปีนี้บอกให้มาหา พี่นามาจากโคราชไง
แกรู้จักโคราช
น้องแก้มละอร่อยไหมล่ะนะน้องแก้มกินรอบที่สองที่สามแล้วเนี่ยวิ่ง ย่อยแล้วก็กลับมากินต่อเนี่ยโอ้โห กินแบบโคราชเลยค่ะทุกคน อร่อยไหมแก้มกินดีๆลูก อย่าไปยกอย่างนั้น เดี๋ยวมันจะเข้าจมูกเข้าตา
โอเค ร้อนน้ำร้อนมากเลยค่ะ
อืมมันร้อนนั่นเด็
Ja.
มันโดนขาหนู
แก้มพาน้องทำอะไรเนี่ย
เปิดไฟค่ะ
เปิดไฟ อันนี้
จริงๆแล้วหนูจะไปอาบน้ำหนู
เปิดไฟอัน
อาบน้ำเลยค่ะ
นี้
แล้วน้องทำอะไรตรงนั้นล่ะนั่นน่ะน้องน่ะ น้องก็มาดูสนุกโอ้คนสนุก
ทำอะไร
ทำอะไร คุณนาย คนนี้น่ะ
ทำสปอร์ต
สนุกเลยนั่นน่ะด้วย
ออกกำลังกาย
โอ้ทำสปอร์ตออกกำลังกาย
ใช่
โอ้สวยไหมสวยไหม สวยไหมคะ
ไหน
บ้านโอเค
10
โอ้ยถูบ้านโอเค เก่งมากอ่ะถูให้ทั่วนะ
บาท
ถูให้ทั่วนะ
เออนี่
ถูให้ทั่วนะ ดูแบบ
พี่นาบอกว่าน้องว่ายน้ำ
อืม
บ้านแม่อ้อมีลิง
มีลิงสองตัวเลยเว้ย
แม่อ้อเลี้ยงลิงไว้
ตอนแรกมีตัวเดียวตอนนี้มีสองตัวแล้วเว้ย
สามสิ
สามตัวลิงตัวใหญ่ด้วยนะ
หนูเป็นคน สองคนนั้นเป็นลิง
อันนี้ไล่จะออก
ไหนเรียกเซรีน่าแล้วปลุกเซรีน่าเร็ว
นี่นะ
เรียกดีๆเซรีน่า
นี่นะปุ๊ด
อู้ลีน่ากินโบ๊ทน่ะน้องบอกไปกินขนมปัง
อยู่เป้า
อู้น่ะขนมปังไหมวะดูทำหน้าดูทำหน้า น่ะดูมาปลุกเขาอะตื่นแต่เช้าเด่นน่ะเนี่ยสวัสดีค่ะ ตอนเช้าสวัสดีค่ะเอ้ย แก้มอิ่มหรือยังลูกไปกินปะไปกินต่อปะ
ไปไหน
นี่ค่ะ
เซรีน่ามากินขนมปังลูกมีขนมปังเยอะเลย ไปเร็วเร็วเร็วไปเลือกดูซิหนูกินอันไหนคะ
เซลีน่า
อุ้ยน้องเรียกไม่ถูกก็ไม่ไปเดี๋ยวละ
เนน่ากับ
ดูอะอ่ะเรียกพี่เซรีน่า
เนน่า
อ่าน้องเรียกแน่แน่นะ <laughs> อุ้ยเอามาจูงมือพี่ไปสิ จูงมือพี่ไป เออนั่นดูอะ ไปโอ้ยเก่งจังเลยแบบเก่งอุ้ยดูคนนี้น่ะ คนนี้น่ะ นอนไม่แกะผมเลยน่ะ ดูอะคนนั้นก็ขายาวก็มากับน้อง
เซลีน่า
เต้นดิ
ตอน ลินเดอร์บอกเน้นหน้าเซลีน่าบอกเซลีน่า
อืม
เป็ดน้อยไปแล้วหนูเป็ดน้อย
เซ
ไม่ไปเล่นพี่เซรีน่ามากินน่ะ
ถ้าน้องวิ่งมันจะ คนดูมันจะเสียว หนูจะไปพูน่ะ
วันนี้ไม่ยุ่งเลยนะนอนเยอะๆนะน้องไม่อยู่แล้วนะ
หนูจะไปไหนกับพี่นา
ไปไหนคะ
เซลีนะ
จะไปไหนคะ
หนูจะไปไหนกับพี่นา
ดีใจไหมคะ <laughs> ดีใจไหมน้องกลับแล้วดีใจไหมมองแม่จ๋าสิดีใจไหมคะ
แดดส่อง
น้องกลับบ้าน
ดีใจถ้าน้องกลับบ้าน
เออแล้วหนูจะไปด้วยไหมล่ะ
หนูอยู่นี่ไหมคะ คนนี้น่ะ
นั่งบอดน้องมานั่งบอดน้องแล้วปะ
ไปให้น้องขึ้นเบาะ
มานั่งบอดน้องแล้วคุณนี่น่ะ
ให้น้องขึ้นเบาะแล้ว นี่เหรอโอ้ดูทำอุ้ยปากสีชมพูด้วยดูสิ
ก่อนจุ๊บไปแก้ม
Jag ska
Please subscribe. Thank you. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.